นี่เป็นการตัดหญ้าชนิดแบบ งานเหมา เขาก็จะทำงานอย่างรวดเร็ว ตะบี้ตะบันมันเข้าไปเครื่องตัดหญ้าไม่ต้องสงวนมันไว้ ตัดให้พังกันในวันนี้ไปเลย เขาคือผู้ชายที่มาพร้อมกับเครื่องตัดหญ้าที่มีขีดความสามารถในการทำลายหญ้าชนิดอ่อน เมื่อเขาได้รับคำสั่งว่าเป็นงานรายวันเนี่ยมันช่างขัดใจเราเหลือเกิน
รายวันรายวันรายวัน
เฮ้ย เฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอ มาสิครับนี่
งานเหมางานเหมา
งานเหมา ให้ตายเถอะซาร่าตะบี้ตะบันพันมันก็ไปเฮ้ยฉันจะฆ่ามันไอ้ยาพวกนี้ให้ตายเถอะไอ้ยายโอ้ยเอามันให้ขาดเข้าไปข้างนึงเลยระวังเครื่องตัดหญ้านี่เอ็นแล้วก็หญ้านี่โห เฮ้ย